คำถวายเครื่องสักการะพระรัตนตรัยและบทไหว้พระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ